วันนี้พี่ก็จะมาทำภารกิจออกตามล่า ห้าสิบ คิวซีซั่นสอง โดยในวันนี้พี่จะใช้ GENOS ในการล่า ห้าสิบ คิว เรามาดูกันว่าเราจะได้อีโมดอะไรใน ห้าสิบ คิว นี้ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย Lemon Shop ร้านบริการเติม Robux ราคาถูก พร้อมทั้งรับกด game pass Blox Fruits King Legacy Blade Ball Sorcerer Battleground Strongest Battleground และ map ดังๆอีกมากมาย รวมไปถึงการรับฟาร์มไอเทมในเกม ก็มีด้วยเช่นกัน ถ้าน้องๆสนใจก็ทักไปได้เลยที่แฟนเพจ Lemon Shop เติมถูกเติมไว ใส่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาครับผมอันดับแรกเราก็มากดดู emote ก่อนนะที่เราดองไว้นะครับผม นี่ มากดรับไปเลยป้าบก็ให้มาดูกันว่าเราจะได้ emote อะไรนะแรก เอ่อ อะไรนี่ ฮะ ฮะ <laughs> ชื่อ emote ชื่อว่าฮะเหรอ ไอ้ก็เท่ว่ะเออน้องๆมีไหม emote ที่ถ้ามีก็คอมเมนต์บอกพี่ไลท์เข้ามาหน่อยนะครับผมพี่ก็ว่ามันเท่อยู่นะมันถือกาแฟด้วยใช่ปะ มันเป็นกาแฟหรือโอวัลตินครับผมบอกพี่หน่อยไปครับผมเรามาล่าคิวแรกกันเลยดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่มนี่เฮ้ยมันเลือดโลด้วยว่ะ นี่อ่ะบอมใส่หน้าไปเลยครับผม ยิง skill สาม ย่ำกระบอมอุ้ยได้เฉย เรียบร้อยครับผมจังหวะเนี้ยอืม สองคิวมาก่อน หนุ่มนี่ฮะเบคอนเบคอนแฮร์เบคอนแฮร์ตัวผู้หญิงเอ็มหนึ่งสองสามเป่าอุ้ยมันบล็อกเฮ้ย เฮ้ยมันบล็อกทันเฉยเอาพี่ก็บล็อกทันเหมือนกันฮะจับหนึ่งเอ็มหนึ่งสองสามเป่าแล้วก็ตามด้วย skill สี่ย่ำกระหม่อมเอ้าโดนเผา โดนเผาโอ้โหโดนล้านโอ้โหเรียบร้อยแล้ว นี่ไง <laughs> เมื่อกี้พี่โดนล้านเดี๋ยวพี่มาล้านคืนเห็นปะ อ่ะนายมาทำอะไรกันเนี่ย อืมทำอะไรกันพ่อหนุ่มขอพี่แจมด้วยคนได้เปล่านี่มาดีดิฮะ นี่ไงเป่าไปก่อนบอม skill สองแล้วก็ตามด้วย skill สี่เฮ้ยทำไมไม่ finish วะ ไม่เป็นไรครับผมนี่อ่ะ finish skill หนึ่งก็ได้เอาเอาเอาเบคอนใจเย็นอืมใจเย็นไอ้สอง มานี่สิมงคงอืมบอม skill สองเอาเคาน์เตอร์เฉย <laughs> สั่นกลัวนะสั่นกลัวนะเอ็มมาหนึ่งสองสามเป่าแล้วก็ตามด้วย skill สี่ย่ำกระหม่อม finisher ไปเลยครับผมโอ้โหอิ่มอร่อยครับผมปาร์ตี้นี้ เก็บไปสามตัวหน่อๆมา เอามี ulti ก็กดนะอย่าไปหย่องนะไม่ใช่หมูสวัสดีครับผม ใครเก่งใครแจ๋วใครเก่งใครแจ๋วอืมเป่าไปเลยฮะจังหวะนี้โดนใครไม่รู้แต่ดิรู้อย่าโดนไซตามะก็พอ สิบเอ็ดคิวนะ เอาไอ้หนุ่มนี่มันแค้นใครเนี่ย มันแค้นอะไรพี่ฮะมันจำเป็นด้วยเหรอจะต้องทำร้ายกัน มานี่สิบอมยัดหน้ามันเคาน์เตอร์หรือเปล่าเมื่อกี้ เออเกือบว่ะเกือบโดนแล้วเฮ้ยโอ้มันเอาเรื่องนะนี่รู้สึกว่ามันจะ dash เก่งนะเอ้า dash เก่งแต่ต่อยไม่เก่งไงเฮ้ยก็โดนสิน้องเออเอ็มมาหนึ่งสองสามเป่ากระหม่อมแล้วก็ย่ำด้วยกระหม่อม เรียบร้อยไหมเอ้าเรียบร้อยเฉยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดวงดียังวะ นี่ไงเอ้ามันไม่เคาน์เตอร์เฮ้ย ฉลาดอยู่นะฉลาดอยู่นะเป่าสามไปไม่แตกว่ะ เอาต่อยมั่วก็โดนไปครับผมหมดจังวะเนี่ย easy เกินนะครับผมมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคน low มีคนเลือดเร็ว มีคนเลือด low นี่มูสายร้านยังไงล่ะไอ้น้องร้ายแบบตึงๆอ่ะอืมเนี่ย skill สาม bomb bomb สองตามมา เอาไม่โดนว่ะ เอาย่ำก็ bomb โอ้ finisher ไปเลยครับผมจังหวะนี้อุ้ยมีคนเป่า กด ulti จีน้อยว่ะ โอ้โหโดนเฉย โอ้นึกว่าจะไม่โดนเมื่อกี้วันนี้เอ้าไอ้นี่อีกแล้วเหรอ ยี่สิบคิวครับผมอย่างวันนี้เฮ้ยอันนี้มันแค้นเรานี่ ไอตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ย มา มันตามไม่เลิกเลยว่ะเฮ้ยโอ้โห มันแค้นอะไรนักหนาครับน้องเฮ้ยย่างกระบอมโอ้โหโดนเคาน์เตอร์อืมไม่มีเคาน์เตอร์มันแตกแล้วนี่จังหวะนี้ เอาเอาใจเย็นโอ้โหมันอัด wall มันจะอัด wall พี่น้องมาดิ หลุดแล้วครับผมพี่หลุดจาก wall แล้วมาเอ้าโดนแดดแดดชนเอ็มวันหนึ่งสองสามดักหน้าไม่โดน ยังไงฮะเออนี่ไงเอ้านึกว่าจะเคาน์เตอร์โอ้โหไม่เอา หลอกเมื่อกี้หลอกเฉยบอมสองบอมสาม ย่ำกระหม่อม เรียบร้อยไปเลยโอ้โห ห้าวมากก็กินข้าวผ่านตะเกียบไปนะครับอืมมาดิ มันอีกแล้วอ่ะเฮ้ยไอ้นี่มัน อยากโดนนักใช่ไหมพี่ก็จะจัดให้เออเออแต่ว่าเลือดพี่โลอ่ะน้อง
Nope.
เลือดพี่โลอ่ะน้องไม่เป็นไรครับผม <laughs> ผมว่าพี่มี ulti ยังไงล่ะหนีเลยเหรอเออจะไปไหนมานี่เอ้ยไม่โดนเหรอเมื่อกี้เออเป่าครับผมเอาอันนี้ก็ไม่โดนอีกเออ
Nope.
เอาสวยแล้วมันเอาจีนอนมานี่หว่า นี่ไงจับระยะจ่อๆเผาขน เตะด้วย skill หนึ่งเอาไม่โดนไม่เป็นไรครับผมก็แตกอยู่ดีนะ มาไอ้ทำอะไรกันไอ้ขอยิงหน่อยเยี่ยมกระบอมโอ้โหไม่โดนวะถ้าโดนนี่ finisher แบบหล่อเท่เลย นี่อ่ะแดดในแดช เอา เอาโดนเฉยเฮ้ยเรียบร้อยครับผม นึกว่าจะไม่โดนนะเมื่อกี้ มา เป่า skill สาม bomb ตามมาเรียบร้อยไว้ตายง่ายเกินมาครับผม มาเซโอ้ ย่ำกระหม่อมโชว์ไปอีกหนึ่งที เป่า skill สามไปครับผมเอา อุ้ยโดน atomic atomic ร้านพี่ นี่ไงนะ bomb เชอร์เป็นไง ยังไม่อีกเหรอจะเอาอีกเหรอจะเอาอีกเหรอฮะ bomb สองนี่ อย่างมันมีเคาน์เตอร์นะต้องระวังเคาน์เตอร์มันด้วยนะครับผม เอ็ม หนึ่งสองสามจับด้วย skill หนึ่งแล้วก็ตามด้วย เอ็ม หนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งเป่าโอ้โหเป่าช้าไปหน่อยว่ะ เป่าช้าไปหน่อยโดนเคาน์เตอร์เลย เหือโดนแล้ว ยังใจเย็น บอม skill สองไม่โดน พี่กลัวอันนี้นะ กลัวว่ามันจะเคาน์เตอร์ แต่ว่ามันเคาน์เตอร์ไปแล้วดีกว่า ไม่เป็นไรนี่อ่ะ skill หนึ่งไปเลยครับผม easy เกินนะครับผม อ่า ขออนุญาตกด ulti เลยแล้วกันนะฮะน้องๆมีก็กดนะครับผมถ้าเป็น GENOS นะเพราะว่า ulti มันโคตรโกงอืม เอา มันเปิด ulti นะเมื่อกี้ นี่ไงไง <laughs> เปิด ulti แล้วก็ตายอุ้ยโดนเตะอีกตัว เนี่ย นี่ไง warp เตะเขาเรียกว่า warp เตะเออเอาโอ้โดนเฉยใจเย็นใจเย็นเอามันเปิดอีกแล้วมันเปิด ulti อ้าวไม่โดนเฉย โอ้โหอะไรวะเสียดายวะ มา อืม GENOS GENOS เอายังไงนี่ไม่ใช่ GENOS ดิโซนิกเฮ้ย นี่มันคู่ปรับของเรามันคู่ปรับเรา
Nope.
บอมครับผมอุ้ยไม่โดน ไม่เป็นไรครับผมจังหวะนี้ย่ำก็บอมครับผม เอาโดนเฉยไม่ไม่บล็อกนะจังหวะนี้เรียบร้อยไปเลยครับผม สามสิบเจ็ด kill เนาะเนาะอ่ะเอาเลือดโลโลเอ้าใครดิกระบองเหล็ก
Nope.
มันยิงไม่โดนสมน่ะย่ำกระบอมโชว์อีกหนึ่งทีเรียบร้อยโอ้โหสะใจมากว่ะ มี cooldown ให้ด้วย ย่างโกงอะครับเนี่ยโดนสแปมจะหน้าไป นี่อ่ะเอวันหนึ่งสองสามจับด้วย skill หนึ่ง บูมเรียบร้อยโอ้โห finisher ไปเลยครับผมตรงนี้เอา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 เจ้าเหรอฮะกด ulti มาเหรอเมื่อกี้เอวันหนึ่งสองสามเป่าหัวแล้วก็ตามด้วย skill สอง dash ชนหนึ่งทีต่อยหนึ่งสองสามเป่าแล้วก็ตามด้วย skill สาม นี่อ่ะแล้วก็เหยียบกระหม่อมโอ้โหไม่โดนโอ้โหเสียดายว่ะ นี่ถ้าโดนนี่ one shot นะเมื่อกี้ อืมโอ้โหโอ้มันเอาคืนโอ้มันเจ็บแล้วเนี่ย มันเจ็บแล้วน้องเองทำอย่างนี้ได้ไงเดี๋ยวต่อยหนึ่งสองสามเอาบอมไปเลยครับผมเรียบร้อย finisher ไปเลยครับผมสี่สิบห้า kill เฮ้ย เอาอีกเหรอน้องฮะไม่เข็ดไม่หลับไม่หลับไม่จำแล้วบอมสอง
Nope.
ย่ำกระหม่อมบอมสามไม่ใช่บอมสองเฮ้ยอืม อุ้ยมันต่อยสวนได้ไง เอาเกือบโดน นี่เกือบโดนหมัดหนึ่งมันเมื่อกี้ <laughs> เหี้ยมันง้างง้างนานเกินเมื่อกี้อืมยิงสามเป่าสองต่อแดดตามอุ้ยมันไกลเกิน เดี๋ยว เอาไม่โดนนะไม่โดนนะน้อง นะเอา ต่อยมั่วเขาเรียกว่าจ้วงลมจ้วงลมนี่เอ็มหนึ่งสองสามเป่าแล้วก็ตามด้วย ยำกระหม่อม finisher ไปเลยเป็นยังไงมันต้องอย่างนี้สี่สิบเก้า kill ไหมอีก kill เดียว kill เดียว อืมขอเป่าหน่อยนี่ไงใครจะเป็นผู้โชคดีวิวิวิเลื่อนโลเลื่อนโล ยำกระหม่อมเรียบร้อยไปเลยครับผมห้าสิบ kill เป็นที่เรียบร้อย มา เรามาดูกันว่าเราจะได้ emote อะไรนะครับผมนี่มาครับผมออกมาไกลๆหน่อยเดี๋ยวโดนต่อย อ่ะเมื่อกี้มันสะเทือน อ่ากดรับไปแล้ว ไหนขอดูหน่อยซิ emote อะไรนี่ เอ่อคำเหรอ มานี่ คำมาเข้ามาน้อง โอเคครับผม ถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย เจอกันใหม่ อี พี หน้า Come on come on.